สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนราคา 100 บาท น้องก็มาใน EP ที่ 44 พี่ๆค่ะ วันนี้ EP ที่ 44 นะ ชื่นชอบองค์ไหนก็จดจำเลขรายการด้วยนะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็นี่เลย QR code พี่ๆสแกนได้เลยเป็นเพื่อนกันใน LINE นะ นี่ทักสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หรือจะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0841803159 นะ พี่ๆที่ไหนรับชมอยู่ก็ขอฝากนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีรายการพิเศษค่ะ ก็จะ 100 บาททุกรายการเลยพี่ๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาดูรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะ ก็จะเป็นโอ้สะดุดตาเหลือเกินพี่ๆโอ้แอบเบอร์นะคะ นี่เลย เป็นพระเนื้อขาวแบบนี้พี่ๆรายการที่ 1 นะ นี่ยึดกรอบโลหะมาแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 1 นะ ไปนะคะเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการนี้พี่ๆนะจะเป็นพระโตๆแบบนี้เลย เป็นพระกูเก่าเนื้อดินนะคะ เลี่ยมใส่กรอบมาด้วย น้องก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ รายการนี้รายการที่ 2 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพี่ๆค่ะ หน้าทองแบบนี้เลยนะ แปะแผ่นทองฝังกรอบฝังเพชรมาสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังจะปั๊มไปด้วย นี่เป็นปั๊มรูปหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรก็ลองเดากันดูนะคะ รายการที่ 3 พี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระลีลาพี่ๆค่ะ นี่ปางอะไรน้องก็ไม่แน่ใจนะ สวยๆเก่าๆเลยนะ ด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังประมาณนี้พี่ๆมีดีเทลตรงไหนจดจำกันดีๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นสมเด็จปกใบโพพี่ๆโอ้โหสวยๆเลย ชัดมาก รายการนี้เหมือนจะเป็นพระเนื้อผงหรือเปล่านะ น้องไม่แน่ใจนะคะ รายการที่ 5 นะ ด้านข้างพี่ ด้านหลังประมาณนี้เลยเด้อ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 6 ค่ะ น้องจะไปไวนิดนึงพี่ๆวันนี้นะ น้องมีธุระต่อนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ หากอยากดูอีกชัดๆทักมาสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ รายการที่ 6 นะคะ ประมาณนี้เลยพี่ๆนะ นี่ด้านหน้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ รุ่นเจริญพรด้านบนนะ สวยๆเลย เป็นตะกรุดมาพร้อมกับเหรียญนะคะ รายการนี้รายการที่ 6 นะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการใหญ่ๆน้องก็จะเอาไว้ท้ายๆนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นี้เลย จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญรูปทรงข้าวหลามตัดแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างพี่ๆนะ ส่วนด้านหลัง ประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้ รายการที่7นะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่8ค่ะ เป็นพระกุเก่าแบบนี้เลยพี่ๆไม่ใช่ฝังค่ะแปะแผ่นทองมาด้วยนี่หน้าทองแบบนี้เลยนะ กุเก่านี่ รายการนี้ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่8นะ ต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่9ค่ะ นี่พี่ๆค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ หน้าแบบนี้เลย อ้วนๆแบบนี้เลยนะ รายการที่9นะคะ ส่วนด้านหลังประมาณนี้ค่ะ รายการนี้100บาทนะ ค่าจัดส่งก็50บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระลีลาพี่ๆนะ เป็นกุเก่าเนื้อดินเลย นี่นะ ใหญ่ๆเลยค่ะ รายการนี้ก็100บาทเช่นเดียวกันนะ จะใหญ่จะเล็กก็100บาทนะคะ รายการที่10นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการ ที่11ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆค่ะ พระปิดตาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย ด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะประมาณนี้เลยพี่ๆนะ ราคาก็100บาทนะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่12ค่ะ เป็นพระกุเก่าพี่ๆแอบเหมือนพระซุ้มกอเหมือนกันนะ ถ้าไม่น้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเนี่ยหน้ามีคราบดินคราบกรุแบบนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่12นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13ค่ะ นี่เลยเป็นพระกุเก่าอีกแล้วน้องไม่ค่อยทราบชื่อหลวงพ่อเท่าไหร่พี่ๆนะ ถ้าน้องเห็นบ่อยน้องก็จะรู้นะ แต่รายการนี้น้องเหมือนไม่เคยเห็นเลย อาจจะเคยเห็นผ่านๆนะคะ อาจจะไม่ได้คุ้นชินนะ รายการนี้รายการที่13นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่14ค่ะ เป็นตะกรุดนะคะ มาพร้อมกับเหรียญนะ ตะกรุดเนื้อหาเก่าๆดูขลังแบบนี้เลยพี่ๆ ตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมค่ะ นี่วัดสะพานสูงนะ เนื้อหาตะกรุดก็เก่า เหรียญก็เก่าพี่ๆ รายการนี้นะคะ รายการที่14นะคะ ราคา100บาทได้2อย่างเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15ค่ะ นี่เลยพี่ๆนะ เป็นพระปิดตาเป็นปั้นๆแบบนี้เลย ดู นี่เหมือนเป็นเนื้อดินหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่15นะ ฐานก็ประมาณนี้เลยพี่ๆนะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่16ค่ะ รายการที่16นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกลั่นพี่ๆ สวยๆเก่าๆเลย รายการที่16นะ ด้านข้างนะคะ ส่วนเนื้อหาด้านหลังนี่คุ้นชินแบบนี้สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 17 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินพี่ๆค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะสวยมาก นี่เลยนะด้านข้างนะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆรายการที่ 17 นะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 18 ค่ะ นี่เป็นพระปิดตาสองหน้าพี่ๆคุ้นชินกันหรือเปล่ารายการที่ 18 นะ โอ้เล็กนิดหนึ่งนะคะด้านข้างนะ อีกด้านหนึ่งประมาณนี้เลย น้องบอกแล้วนะคะว่าพระปิดตาก็มีหลายรูปทรงหลายรูปแบบ ชื่นชอบแบบไหนจดจำเลขรายการกันด้วยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 19 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็น นี่เลยพี่ๆค่ะ เต่าหลวงปู่สุขค่ะ สวยมากรายการนี้นะ ด้านข้างนะ ส่วน ใต้ท้องเต่านะคะ จะมีเนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ๆ ชื่นชอบก็ นี่เลยนะคะ รายการที่ 19 นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 20 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดพี่ๆหลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ นี่ดูเลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่หัวท้ายตันแบบนี้เลยรายการที่ 20 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการนี้ค่ะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดำๆแบบนี้พี่ๆก็จะมีคราบกรุขาวๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะ รายการที่ 21 พี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 22 ค่ะ รายการนี้นี่เลยเป็นรูปหล่อพระอาจารย์เที่ยงนะคะ เขาไม่เรียกว่าพระสิเขาเรียกว่าอะไรนะฆราวาสหรอพี่ๆน้องก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่ สวยๆเลยด้านข้าง ด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้นะคะ ส่วนฐานนี่จะมีเขียนยันแบบนี้รายการที่ 22 นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระขุนแผนพี่ๆเป็นกรุเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะเป็นเนื้อดินนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่ 23 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 24 ค่ะ เป็นพระปิดตาไม้แกะพี่ๆแปะแผ่นทองมาสวยมาก นี่เก่าๆสวยๆเลยนะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนฐานนี้เลยนะ รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่25ค่ะ เป็นพระมเหสวนพี่ๆเนื้อหาเก่าแบบนี้เลยขึ้นคราบขึ้นกรุแบบนี้ นี่เลยนะด้านข้างนะด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพระมเหสวนนะรายการที่25นะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่26ค่ะ เป็นพระปิดตาองค์บึ้มๆแบบนี้พี่ๆใหญ่ๆเลย เลี่ยมใส่กรอบมาด้วยนะด้านหลังก็ประมาณนี้เลยพี่ๆชื่นชอบไหมจดจำเลขรายการด้วยนะรายการที่26นะคะวันนี้ก็100บาททุกรายการเลยพี่ๆนะไม่ต้องมีลุ้นว่าจะมีรายการพิเศษหรือเปล่านะ นี่ค่ะต่อไปรายการที่27ค่ะรายการนี้นี่เป็นพระล่วงหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะเก่าๆแบบนี้เริ่มจะขึ้นสนิมแล้วนะคะรายการที่27นะราคาก็100บาทนะพี่ๆนะเหมือนต้นคลิปที่บอกไปเลย100บาท จะมีค่าจัดส่งนะคะ50บาทนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่28ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพี่ๆกรอบก็จะแอบลงยาด้านล่างมานิดหนึ่งด้านบนก็จะลงยาเป็นหน้ายักษ์แบบนี้เลย นี่สวยๆเลยพระสมเด็จนะเนื้อหาพระด้านหลังจะเป็นเศียรประมาณนี้เลยนะคะสวยๆเลยนะรายการที่28นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่29ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อหาเก่าๆเลยพี่ๆค่ะ นี่นะ ด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังพี่ๆค่ะจะมีประมาณนี้เลยนะชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้นะรายการที่29นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่30ค่ะ รายการนี้เป็นพระกุเก่าเนื้อโลหะพี่ๆหนักๆเลยน่าจะเป็นโลหะนะยึดกรอบพลาสติกมานะคะ นี่เนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ๆเป็นพระพุทธรูปนะคะ นี่ยึดกรอบโลหะมาเหมือนกันนะนี่ด้านหลังเรียบๆประมาณนี้นะรายการนี้รายการที่30นะคะแอบมีเหมือนเป็นใบไม้ตรงนี้เลยพี่ๆสวยมากเรียบๆแต่สวยจริงๆนะ นี่นะคะช่องทางการติดต่อของน้องเผื่อพี่ๆใดลืมนะ LINE ก็สแกน QR code ได้เลยเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0841803159 นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ EP ที่44นะพี่ๆนะ EP ที่44นะคะจดจำเลขรายการให้น้องกันด้วยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่31พี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระซุ้มก่อนะคะเก่ามากเนื้อหาเก่าๆเลย ด้านข้างนะ ด้านหลังประมาณนี้พี่ๆรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 32 ค่ะ นี่เป็นพระปิดตานั่งบนฐานบัวมา2ชั้นพี่ๆโอ้โหแปลกใหม่แบบนี้เลยชื่นชอบก็จดจำเลขรายการกันด้วยนะน้องบอกแล้วนะคะว่ามีหลายรูปแบบหลายรูปทรง ชื่อเหมือนกันไม่เหมือนกันแน่นอนลักษณะนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 33 ค่ะ เป็นนางกวักไหมพี่เหมือนอะไรแกะไม่รู้นะคะว่าเป็นงาหรือว่าเป็นไม้แกะนะ นี่เป็นนางกวักแบบนี้เลยสวยๆเลยพี่ๆ100 บาทนะเขาจะส่ง50 บาทนะด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะรายการที่ 33 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 34 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะพี่ๆ เก่ามากแบบนี้เลยนะรายการที่ 34 นะคะด้านหลังประมาณนี้เลยเริ่ม มนหายไปแล้วนะน่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 35 ค่ะ เป็นหลวงพ่อเอียพี่ๆนะ นี่วัดบ้านด่านนะคะ สวยๆเลยแบบนี้เรียบๆประมาณนี้ด้านข้างนะด้านหลังนี่ ยันแบบนี้นะคะรายการที่ 35 นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 36 ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระกิ่งพี่ๆคะ พระกิ่งเก่าๆแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ ด้านข้างประมาณนี้เลยส่วนอันนี้จะเป็นด้านหลังเขานะคะนี่ส่วนฐานเก่าๆประมาณนี้เลยค่ะรายการที่ 36 นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 37 ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินโหพี่ๆเก่ามากรายการนี้น่าจะผ่านยุคสงครามโลกมาแล้วหรือเปล่านะคะด้านข้างประมาณนี้เลยส่วนด้านหลังนะคะนี่เก่าๆเลยนะฐานก็ประมาณนี้ค่ะรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 38 ค่ะรายการนี้เป็นพระปิดตาพี่ๆค่ะพระปิดตาไม้แกะหรือเปล่า แอบเหมือนไม้นะแปะแผ่นทองด้วยด้านหน้านะ ด้านหลังประมาณนี้แอบเขียนยันมีดีเทลตำหนิตรงไหนดูดีๆเด้อพี่ๆเด้อรายการที่ 38 นะคะรายการนี้นะต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 39 ค่ะ นี่สมเด็จปกใบโพเนื้อขาวเลย เนื้อขาวใส่กรอบเงินมาด้วยสวยมากรายการที่ 39 นะคะด้านหลังประมาณนี้เลยจะเป็นปี 39 พี่ๆนะสวยๆเลยนะคะรายการที่ 39 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 40 ค่ะ นี่เลยเป็น พระ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆน้องอ้วนๆแบบนี้เลย เหมือนพระสังกระจายเลยพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจนะคะเขาก็จะปั้นมาแบบนี้เลยนะด้านหลังนะ หลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะส่วนฐานประมาณนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่40นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่41ค่ะ โอ้ย น้องก็จะป่วยนิดนึงพี่ๆนะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ นี่เลยนะคะเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะรายการนี้รายการที่41นะใหญ่ๆเลยพี่ๆใหญ่กว่าเหรียญ10ใหญ่มาก ดูขนาดมือน้องได้เลยนะเป็นปี2512นะคะ นี่ด้านหลังยันประมาณนี้นะรายการที่41นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่42ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระหลวงปู่สุขพี่ๆค่ะ นี่เลยพระหลวงปู่สุขรายการที่42นะ ด้านหลังนี่นะคะประมาณนี้เลยนะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่43อ่ะ รายการที่43นะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะ นี่พระปิดตานะพี่ๆนะเก่าๆสวยๆเลยนะด้านหลังแปะยันแบบนี้ด้านล่างประมาณนี้เลยนะคะไปนะคะเป็นรายการที่44ค่ะ รายการนี้นะพี่ๆนะเป็นพระกุเก่าแบบนี้เลยนี่น้องไปไวนิดนึงนะวันนี้น้องมีธุระต่อจริงๆพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะคะด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆรายการที่44นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่45ค่ะเป็น หลวงพ่อแดงหน้ากากทองพี่ๆนะนี่เหรียญดำๆหน้ากากทองแบบนี้เลย รายการที่45นะคะด้านข้างนะด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆค่ะพี่ท่านใดโทรมาแล้วน้องไม่ได้รับนะน้องต้องขออภัยด้วยนะคะบางทีน้องก็อัดคลิปอยู่นะพี่ๆนะต้องขออภัยจริงๆนะคะ เดี๋ยวน้องโทรกลับแน่นอนนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่46ค่ะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะด้านหน้าลงยาสีเขียวมาสวยมากเลยค่ะ นี่มาไม่บ่อยนะเหรียญลงยานะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเป็นเหรียญสีทองทอง เนื้อละเลื่อละเลื่อใสๆแบบนี้เลยพี่ๆโอ้โหสวยจริงๆรายการที่46นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่47ค่ะเป็นพระซุ้มกอพี่ๆค่ะ นี่เลยพระซุ้มกอเก่าๆสวยๆแบบนี้รายการที่47นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่48ค่ะรายการนี้นะคะเป็น รูปประคำพี่ๆนะแล้วก็มาพร้อมกับเหรียญ หลวงพ่อทองสุขนะคะ นี่รูปประคำอะไรน้องก็ไม่แน่ใจนะ นี่ดูใกล้ๆกันนะ หน้าเหรียญหลวงพ่อประมาณนี้เลยพี่ๆนะ ด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังอันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้องไม่รู้อ่ะ นี่เป็นเหมือน ขี้ผึ้งเหรอคะนี่ สวยๆเลยพี่ๆรายการที่48นะคะ ต่อไปรายการที่49ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นกะลาแกะพี่ๆนะ จะเป็นกะลาแกะรูป หนุมานหรือเปล่าอันนี้นะ นี่อันใหญ่ๆเลยนะคะ สวยๆเลยมาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ได้มาทั้งหมดนะ รายการที่49นะคะนี่ รายการนี้มาไวไปไวพี่ๆนะ รับชมอยู่ก็รีบจับจองกันได้เลยนะ รายการที่49นะคะ ราคา100บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่50นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นพระยาครุฑพี่ๆค่ะ นี่รายการนี้ใหญ่นะ100บาทนะพี่ๆนะ พระยาครุฑมีคราบแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็น ปั๊มพระสมเด็จแบบนี้ไปเลยพี่ๆ นี่นะคะ สวยๆเลยนะ นี่ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลย ห้อยแขวนไว้ ฝาบ้านนี่สวยแน่นอนพี่ๆรายการที่50นะคะ ประมาณนี้เลยนะ วันนี้นะคะช่อง พระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนนะน้องก็มีมาให้รับชมทั้งหมด50รายการนะคะ100บาททั้งหมดเลยไม่มีรายการพิเศษวันนี้ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ50บาทนะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อก็ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้น้องก็ขอลาไปก่อนพี่ๆนะ สวัสดีค่ะ